สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินุไอรินนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มนะครับผมในเกม One Punch Man The Strongest นะ สิ่งแรกเข้ามาที่ Market นะครับผมซื้อพลังงานไปนะครับ อันที่2คือ supply นะครับผมอย่าลืมซื้อโกนะครับผมจำเป็นมาก ต่อมานะครับ เรามาดูที่ กดสำรวจนะครับผมมาดูที่ท้าสู้บอสนะครับ กดท้าสู้ผลัดไปนะครับ3ครั้ง3ครั้ง แล้วก็กด3ครั้งนะครับ พอฟาร์มสู้บอสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่ฝึกฝนปลุกตื่นนะครับ กดเหมือนท้าสู้บอสเลยนี่ผ่านทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาทำ quest house กันนะครับผมซึ่งอันนี้จำเป็นนะครับผม ถ้าเราทำ quest house จบนะครับผมเราสามารถได้เพชรด้วยนะ รับไปนะครับ6ภารกิจนะครับผม ทำ quest house เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาอัพพลังงานทีมกันดีกว่านะครับผมพลังงานลบเนี่ยนะครับ กดที่ไซตามะครับ กดที่สำรวจนะครับผม พยายามทำเป้าหมายรายวันให้ครบนะครับผมคุณจะได้แต้ม ในการอัพ story และทักษะนะครับผมกดที่ story นะครับผมนี่ สามารถเพิ่มพลังงานได้ทั้งทีมเลยนะครับผมซึ่งมันจำเป็นมากในเกมนี้นะครับผมสามารถทำให้ทีมเราโหดขึ้นได้นะครับผม ต่อมามาดูที่ทักษะนะครับผมตรงทักษะเนี่ยผมจะแนะนำให้เปิดให้ถึงสูงสุดนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้อัพตรงแผ่นที่ผมชี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยสองแผ่นกันครับแผ่นข้างหลังเนี่ยนะครับอัพให้มันเต็มไปเลยนะครับผมได้พลังงานเยอะแน่นอนครับสำหรับทีมของคุณนะครับ ในคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิป แนะนำการฟาร์มในอย่างเท่านี้นะครับผม